สวัสดีครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมมหกรรมอาชีพประจำปี 2564 ขึ้น ในวันนี้นะครับ เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดสดสถานีรถไฟจังหวัดสงขลานะครับ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาชีพอิสระอีกหนึ่งอาชีพครับ นั่นคือแม่ค้าร้าน 20 บาทสารพัดนึกนะครับ เราไปดูกันครับว่าร้าน 20 บาทสารพัดนึกเนี่ยมีกลยุทธ์หรือมีการตลาดอย่างไรนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดตลาดนะครับผมไปกันเลยครับ ครับผมก่อนอื่นก็ให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะแม่บังออนจุกใจค่ะ
ครับผมจุดเริ่มต้นของร้านนี้แม่ขายมานานแล้วไหมครับ
ประมาณ5 ปี
ประมาณ5 ปีนะครับผม สาเหตุหรือว่าจุดเริ่มต้นที่ได้ขายนี่เป็นเพื่อครับแม่
เขาขายอยู่ก่อนแล้วจะหมายถึงว่าเขาเซง่าย
อ๋อครับ
เขายึดไปเขาแก่
ครับ
เขาทำไม่ได้
เข้าใจง่าย ครับผมจะให้แม่เราจุดเริ่มต้นเลยครับว่าว่างมาเป็นร้านนี้ได้แม่ทำอาชีพอะไรมาก่อนขาค่ายอะไรมาอะไรปะเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแม่เลยครับ
แม่ขายต้นไม้ ขายขนม
ค่ายพ่นไม้นี่แม่ค่ายอะไรครับแต่เล็ก
ขาย ต้นไม้เป็น สับปะรดแตงโม
ครับ
มะละกอทุกอย่างเลยที่เป็นต้นไม้
อืมซึ่งหลังจากขายพ่นไม้นี่แม่มาขายนม
ขายขนมตำกับข้าวขายก็เคยตำนุ่มว่านขายก็เคยตำ
ครับ ครับ ซึ่งก็แม่ก็เอากำไรที่ได้จากของเหล่านั้นนะครับมาเป็นร้านนี้หรือเปล่าคือครับ
มันก็ ผสมมามั่ง ก้องโลกมั่งผสมกันรวมกันครับ
สินค้าพวกเราเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วคนที่มาซื้อนี่จะเป็น แนวไหนครับแม่มันลูกค้า
จ่ายในเรือนครัวตัวไป
ครับ อืมข้องใจในเรือนครัวนะครับ
กะของใจเรือนครัวตัวไปหรือว่าบางคนก็ซื้อของเจ กองโฟมลังใส่เสื้อผ้าใส่ของใจตัวไปเลยในครัวเรือน
ครับ ครับ ซึ่งแม่มีเทคนิคหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรที่แบบเราสามารถครองใจลูกค้าได้ได้ปะเนี่ยแม่
พูด ดีๆกับลูกค้า
ครับ
ใกล้ของไม่แพง
ครับ พูดดีๆกับลูกค้าเขาก็ไม่แพงเขาก็มาที่เราอะนะ
กะ กะ
ซึ่งในช่วงนี้แม่พอมันติดโควิดนั้นเราขายดีไหม
ปานกลาง
ปานกลางนะครับ
กะ จากหยอดซ้ำแต่ว่าห้านี่ตกลงเรือกลึงต่อกลึง
อ่าซึ่ง
ตายก็ ต้องปรับตัว
ปรับตัวเนี่ยนะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
กะ กะก้องกะขึ้นบางอย่าง ก็ขึ้นบางอย่างก็เราขึ้นไม่ได้ราคาก็
ซึ่ง เราก็ต้องขายเท่าเดิม
ใกล้เต่าเดิมบางอย่างก็
ครับ
ถ้าว่าก็ขึ้นมาในโล10 บาทก็เราก็ขึ้นสัก2 บาทนึงไม่มาก
ครับเหมือนกับพอโควิดมันเข้ามาปะเนียน คนมันใช้จ่ายน้อยลงไรปะเนี่ย
ใจหน่อยลง
สินค้าตัวไหนมั่งที่มันขายดีเห็นไหม
มันก็มีป้าปิดปากปิดมูกนี่ค่ะ
อาครับ ผ้าปิดปาก
ค่ะ
ซึ่งที่ร้านแม่มีเจลแอลกอฮอล์ขายไหมครับ
มี
มีก็ถือว่าเป็นร้านที่
ค่ะ
in trend นะครับก็คือมีของในกระแสขายอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่ง อยากให้แม่ฝากร้านสักนิดครับว่าร้านแม่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรบันพลือ
ตั้งอยู่ หน้าที่ราชสถานีรถไฟ ที่ วิกจะเริ่มต้องเก่า
ครับ ซึ่งของที่ขายในร้านทั้งหมดเนี่ยครับแม่เป็นคนไปเลือกเองไหมหรือแม่ไปรับมาจากไหนครับ
แม่ไปเลือกเองไปรับจากงานใหญ่
อืมซึ่งเขาพอเลือกเสร็จเขาก็มาส่งที่ร้านปะเนี่ยไหม
ไปรับเองไปเอามาเอง
อ๋อไปรับเองก็คือแม่ไปเลือกเองไปรับเองแล้วก็ไปเอามาเองนะครับก็
ค่ะ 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 ส่งคนลูกบ่าวไปเลือกกันมา
ครับแม่ก็เลือกสินค้าที่มันมีคุณภาพเนาะมาขาย
ค่ะมีคุณภาพค่ะ
ครับผม โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็คืออยากให้แม่ฝากกำลังใจให้กับแม่ค้าว่าสถานการณ์ปะเนียนเราทำปรือให้อยู่รอดไง
แม่กาทุกคนก็ต้องอดทน
ครับ
ต้องทำได้น้อยกระจายน้อย
ครับผม
ต้องอดทนต้องสู้กันไป
ครับ
อยู่ได้ถ้าสู้
ต้องสู้เนาะให้เหตุการณ์นี้มันผ่านพ้นไปได้มันเราก็ต้องอยู่ได้อยู่แล้ว
ค่ะต้องสู้ กา ได้น้อยก็เราต้องจ่ายน้อยลดลงค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่มากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับในการประกอบอาชีพให้กับทุกๆคนขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านกับอาชีพอิสระที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา ได้พาทุกท่านไปรู้จักกันกับอาชีพแม่ค้าร้าน 20 บาทสารพัดนึก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาชีพนี้นะครับจะเป็นอาชีพที่เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมนะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมมหกรรมอาชีพประจำปี 2564 ขึ้น โดยครั้งนี้นะครับเราจะจัดในรูปแบบใหม่ คือรูปแบบออนไลน์ ทุกท่านสามารถที่จะเข้าสู่ www.mahakamachiepsongkhla.com เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ อย่าลืมนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ